สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมซันและก็วางแผนการเงินง่ายๆStylesunsonนะครับโอเควันนี้นะครับผมจะมาคุยเรื่องรถครับใช่ครับรถรวมไปถึงมอไซค์ด้วยเลยแล้วกันนะฮะรถมอไซค์ยานพาหนะนะครับผมเราจะมีแนวคิดมีเกณฑ์พิจารณายังไงดีว่าเอ๊ะจะออกรถสักหนึ่งคันเราต้องมีอะไรบ้างวะนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูกันเลยนะครับโอเคครับผมข้อแรกนะครับผมมันต้องเป็นเรื่องของความจำเป็นครับผมว่าจะซื้อรถสักคันนะครับเราต้องมีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้รถคันนี้จริงๆนะครับผมถ้าเราไปเจอโปรโมชั่นการตลาดว่าโอ้โหดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนได้นานร้อยเดือนหรือ ซื้อวันนี้แถมฟรีชุดแต่งเต็มที่หรือซื้อวันนี้เติมน้ำมันฟรี หนึ่งหมื่น บาทอะไรเงี้ยคือซื้อเพราะโปรโมชั่นง่ายๆอ่ะแต่ว่ายังไม่จำเป็นอ่ะแต่โปรโมชั่นมาเดี๋ยวเดี๋ยวตกรถซื้อของไม่ทันอ่ะแบบนี้อันตรายมากเลยนะครับต้องระวังเอาไว้เพราะอะไรเพราะรถนะครับผมมันเป็นหนี้สินที่ภาระค่อนข้างยาวระยะกลางเลยประมาณถ้าผ่อนเร็วๆก็คือสามปีแต่ปกติคนเราผ่อนกันอย่างน้อย ห้าถึงเจ็ด ปีเลยนะครับรถนานเหมือนกันนะ ห้าถึงเจ็ด ปีอ่ะก็มันเป็นภาระที่ติดกับเราค่อนข้างยาวและมูลค่าของรถคือรถจริงๆนะครับผมตั้งแต่วินาทีแรกที่เราถอยออกโชว์รูมมานะครับมูลค่าตกไปอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเพราะว่ารถผ่านการใช้งานมาแล้วทันทีนะครับยิ่งถ้าเอาไปขายร้อนๆเนี่ยราคายิ่งตกลงไปมากกว่านี้นะครับดังนั้นพิจารณาถึงความจำเป็นให้ดีนะครับผมในการที่จะซื้อรถไม่ใช่ซื้อตามโปรโมชั่นนะครับผมข้อที่สองนะครับผมหลังจากพิจารณาได้แล้วเนี่ยเราไปดูเรื่องของรถที่เราต้องการก็ดูรถแบบสเปคอะไรต้องการอะไรยังไงนะครับผมแค่นี้ก็ง่ายๆก็ไปดูว่าใช้ชีวิตยังไงอะสมบุกสมบันไหมต้องเดินทางต่างจังหวัดไหมหรือเป็นแค่เดินทางในเมืองเล็กๆง่ายๆถ้าเดินทางเล็กๆในเมืองก็อ่าอีโคคาร์เล็กๆไหมประหยัดน้ำมันดีด้วยหรือเดินทางไกลๆอีโคคาร์เนี่ยรถอาจจะแบบสมรรถนะไม่ถึงแล้วก็ความสะดวกสบายต่างกันเลือกให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตความจำเป็นของเรานั่นเองนะครับข้อที่สามนะครับผมเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆที่สุดย้ำตรงนี้แปดล้านดอกจันก่อนที่จะซื้อนะครับเราต้องพิจารณาถึงเรื่องของสภาพคล่องของตัวเองครับต้องพิจารณาดีๆเลยนะครับเพราะว่าไอ้สภาพคล่องตรงนี้เนี่ยเราสมมุติขึ้นมาแล้วกันจะได้ง่ายๆผมมีเงินเดือนผมผมเงินเดือนสัก สองหมื่น บาท อ่าเฮ้ยจะซื้อรถได้ไหมสักคันนึงเรามาดูกันดีกว่าอ่ะสมมุติคิดเรื่องค่ารถก่อนนะครับผมไปดูมาแล้วรถถ้าจัดดาวจัดเต็มเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ดาวเยอะมาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอีโคคาร์นะผ่อนประมาณเดือนละ หกพัน บาท ห้าพัน ปลายๆถึง หกพัน บาทตีว่า หกพัน บาทมาละ หกพัน อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องเติมน้ำมันใช่ไหมครับอ่าเติมน้ำมัน อยู่กรุงเทพมีค่าทางด่วนอ่ะสมมติตีไป สามพัน บาท หกพัน บวก สามพัน มาแล้ว เก้าพัน บาทนะครับอย่าลืมระหว่างทางเฮ้ยประกันรถทำไหมทำอ่ะสมมติเก็บค่าประกันรถเดือนละพันเป็นหมื่นหนึ่งละอย่าลืมมีพรบอีกค่า maintenance รถ ระหว่างทาง รถเสียต้องซ่อมไหม เช็คสภาพทะลุหมื่นแล้วนะครับดังนั้นถ้าผมเป็นคนที่มี fixed cost มาก่อนอยู่หน้าแล้วอ่ะเกิน หนึ่งหมื่น บาทผมยังไม่สามารถซื้อรถได้แน่นอนเพราะว่าแค่รถก็กินไปแล้วหมื่นหนึ่งแล้วถ้าผมต้องผ่อนนู่นผ่อนนี่อีกเอาตังค์ไหนกินข้าววะดังนั้นอ่ะก่อนซื้อเราต้องคำนวณถึงสภาพคล่องของเราให้สุดๆให้มากที่สุดเลยนะครับก่อนหน้าที่จะแบบซื้อรถเอ้ยผ่อน iPhone อยู่อีก สองพัน ผ่อนคอมพิวเตอร์อีก สองพัน เป็น สี่พัน แล้วแล้วก็มีรถมาอีกหมื่นกว่าบาทตอนนี้เหลือเงินกินแค่ ห้าพัน ยังไม่รวมค่าที่พักค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตพอไหมสรุปเหลือเงินเก็บไหมครับไม่เหลือดังนั้นนะครับการซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ทำไม่ได้มันทำได้แต่เราต้องประเมินตั้งแต่ว่าจำเป็นไหมซื้อรุ่นอะไรดีมีกำลังผ่อนไหวไหมนะครับผมกำลังผ่อนก็ไม่ใช่แค่ว่าดูว่าเราผ่อนเท่าไหร่เนาะเฮ้ยเราส่งงวดไหว หกพัน บาทสบายชิล easy แต่ต้องไปดูถึงเรื่องก็คือองค์ประกอบมันนะครับค่าน้ำมันทางด่วนค่า maintenance ค่าประกันรถค่าพรบนี่คือหลักๆห้าอันนะครับผมยังไม่รวมอุบัติเหตุที่จะตามมาในอนาคตยังไงก็อยากให้ทุกคนคิดพิจารณากันดีๆนะครับก่อนจะซื้อรถสักคันหนึ่งอย่าไปซื้อตามโปรโมชั่นนะครับเพราะว่าเราก็เห็นหลายๆคนหลายๆเจ้าหลายๆเอาพันทิปไปนะเรา reference พันทิปเลยที่แบบว่าเอ้ยเออผ่อนรถไม่ไหวครับทำยังไงดีส่งรถไม่ไหวครับทำยังไงดีไปกู้ที่ไหนเพิ่มดีถ้าผ่อนไม่ไหวนะครับวิธีที่ดีที่สุดขายทิ้งขายทิ้งขายทิ้งครับก็ใช่ผ่อนไม่ไหวก็ขายทิ้งตัดใจครับต้องตัดใจแล้วก็กลับไปใช้วิถีชีวิตแบบเดิมเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเราไม่พร้อมหรือว่าเราจะดันทุลังผ่อนต่อไปก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าแบบไหนเราใช้ชีวิตแล้วมีความสุขมากกว่ากันนะครับระหว่างเก็บมันไว้แล้วก็โอ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะไอ้เหี้ยเดือนนี้ต้องกินอะไรวะเนี่ยโอ้มาไม่ก็เหรอสมมติไม่เสียค่าที่พักเมื่อกี้เหลือ ห้าพัน ใช่ไหมอ่ะค่าน้ำค่าไฟไปแล้วพันหนึ่ง ค่าอินเทอร์เน็ตมือถือไปแล้วอีกห้าร้อยพันห้าเหลือสามพันห้า สามพันห้าต้องกินข้าววันละร้อยตกมื้อละสามสิบบาทก็ถ้าอยู่ได้ก็โอเคครับหรือว่าถ้าอยู่ไม่มีความสุขก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับวันนี้ก็มาแชร์ trick ประมาณนี้นะครับสุดท้ายทุกคนก็ต้องลองคิดพิจารณาตัวเองดีๆว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกับมันดีนะครับผมเพราะว่าเราก็ไปบังคับใครไม่ได้ใครที่กำลังคิดจะซื้อรถอุ๊ยเราตรงคอนเซปต์อันนี้พอดีเลยเฮ้ยจำเป็นต้องใช้เฮ้ยมีกำลังผ่อนเหลือ เฮ้ยผ่อนได้ค่าใช้จ่ายเราโอเคเราไม่ได้ผ่อนอย่างอื่นอยู่เราต้องการมาใช้จริงๆลุยเลยครับซื้อเลยครับอย่ารอช้านะครับผมช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะมากเลยนะครับอ่าแต่ว่าถ้าเออก็ยังไม่ได้อะไรนี่หว่าแต่เห็นเพื่อนข้างๆบ้านมันมีรถแล้วก็มันออกมันมันมันมีโปรโมชั่นพอดีคิดดีๆนะครับ อย่าเพิ่งวู่วามมากรถคือรถจริงๆนะฮะมูลค่ามันลดเอาเงินไปลงทุนก่อนไหมหรือทำอะไรที่มันได้ผลตอบแทนแนะนำเฉยๆนะครับไม่ได้บังคับนะครับเพราะผมไปบังคับบัญชีเงินในบัญชีทุกคนไม่ได้นะครับโอเคลองพิจารณาดีๆพูดคำนี้มาไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับโอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ที่วางแผนการเงินง่ายๆStylesunson เพื่อติดตามคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมฝากด้วยวันนี้สวัสดีครับผม